ถูกมาพร้อมมาออกแล้ว ขณะนี้ ยอดสยามเป็นตัวนำอัครทรัพเพเป็นตัวที่สองยอดวรวุฒิที่สาม ที่โค้งปลายเก้าในขณะนี้ ยอดสยามเป็นตัวนำอยู่ อัครทรัพเพยังเป็นตัวที่สองยอดวรวุฒิที่สาม สบรอนที่สี่ที่ป้ายแปด ยอดสยามยังเป็นตัวนำติดตามด้วยอัครทรัพย์เพ ยอดวรวุฒิถัดไปเป็น สปอรอน ที่โค้งป้ายเจ็ดยอดสยามเป็นตัวนำยอดวรวุฒิเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง อัครทรัพย์เพที่สาม สปอรอนที่สี่ถัดไปเป็นเอราวัณ ที่ป้ายออกจากทางตรง ยอดสยามยังเป็นตัวนำติดตามยอดวรวุฒิ ขณะนี้ยอดสยามยังเป็นตัวนำติดตามด้วยยอดวรวุฒิ ขณะนี้ยอดสยามยังเป็นตัวนำติดตามด้วยยอดวรวุฒิและเอราวัณขณะนี้ยอดสยามเป็นตัวนำติดตามด้วยยอดวรวุฒิและเอราวัณ ถูกมาพร้อมมาออกแล้ว ขณะนี้ ยอดสยามเป็นตัวนำอัครทรัพเพเป็นตัวที่สองยอดวรวุฒิที่สาม ที่โค้งปลายเก้าในขณะนี้ ยอดสยามเป็นตัวนำอยู่ อัครทรัพเพยังเป็นตัวที่สองยอดวรวุฒิที่สาม สบรอนที่สี่ที่ป้ายแปด ยอดสยามยังเป็นตัวนำติดตามด้วยอัครทรัพย์เพ ยอดวรวุฒิถัดไปเป็น สปอรอน ที่โค้งป้ายเจ็ดยอดสยามเป็นตัวนำยอดวรวุฒิเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง อัครทรัพย์เพที่สาม สบรอนที่สี่ถัดไปเป็นเอราวัณ ที่ป้ายออกจากทางตรง ยอดสยามยังเป็นตัวนำติดตามยอดวรวุฒิ ขณะนี้ยอดสยามยังเป็นตัวนำติดตามด้วยยอดวรวุฒิ ขณะนี้ยอดสยามยังเป็นตัวนำติดตามด้วยยอดวรวุฒิและเอราวัณขณะนี้ยอดสยามเป็นตัวนำติดตามด้วยยอดวรวุฒิและเอราวัณ